สวัสดีครับผมเบลอีสานบ้านครับ
ยังต้องเว้านำ
มื้อนี้ ระหว่างไปหาอีหอยลงมาครับ ได้อิหยังนี่
รังแตน
ฮังแตนครับ
เดี๋ยวตีก่อน
โอ้ฮัง นี่เลยครับเอาไปนึ่ง เอาไปนึ่งแล้วจั่งจิ้มเอาเนาะเอาฮังมันไว้ ชิมดู
มันอยู่แล้ว
ชิมดู
เฮ็ดมั่ว
ยึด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 นั่นแหล้ว
อันนี้สาม
ของกินหายากให้นี่ ออกมาไว้ถ้าไปนึ่ง
แกะแม่ไปดูแกะมัน
ตัวนี้ออกแล้วตัวนี้ ได้แล้วครับ โอ้ฮัง
ไอ้ยังพก
ใหญ่เลย
ไปได้หน่อยก็มู